นั่งหลับทั้งวัน แล้วก็นี่ก็ เอาน้ำทุเรียนไปอุ่นไมโครเวฟอันใหม่ตะก้องซื้อมาแล้วชิบหาย ไปพุ่งหก ถุงมันแตกมันพุ่งหกเต็ม ไมโครเวฟที่ซื้อมาใหม่เครียดมากเลย นี่กินน้ำทุเรียนไง น้ำทุเรียน แต่ทุเรียนน่ะกินเยอะๆมันเป็นกรดไหลย้อน กินเยอะไม่ได้ มันน่ะ เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย น้ำกะทิอ่ะที่ว่าเป็นอบควันเทียนอร่อยอร่อยอ่ะ มันไหลออกหมดเลยเนี่ยเหลือแต่อย่างเงี้ยข้นๆเราก็เลยตักมาใส่น้ำแข็งไงเดี๋ยวนี้เทลงไปอ่ะ เสียดายมาก มันไหลออกหมดเลยเนี่ยเห็นทุเรียนไหมคุณผู้ชมเห็นทุเรียนหรือเปล่า ทุเรียนที่แม่แกะใส่ เสียดายมาก เดี๋ยวจะไปเอาน้ำตาลปี๊บมาใส่มันจะได้หวานหวาน เสียดายมากคุณผู้ชม น้ำตาลปี๊บใส่เย็นๆมันจะละลายหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มันไม่หวานไง พอดีวันนั้นพี่แขกเขาให้มาเนี่ยคุณผู้ชม ลองใส่ดูซิว่ามันจะละลายหรือเปล่า เนี่ย พี่แขกร้านขวัญข้าว เขาให้มาเนี่ย น้ำกะทิที่มันเป็นกลิ่นอบควันเทียนแบบคือที่เขาใส่สลิมอ่ะพอมันพุ่งกระจายเต็ม เต็มเลยนะไมโครเวฟมันไม่หอมเลย เนี่ยความหอมหายหมดเลย ที่กลิ่นอบควันเทียมอ่ะหายหมดเลย เสียดายหายหมดเลย เดี๋ยวเราลองใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วคนดูซิว่ามันจะละลายหรือเปล่า แต่น่าจะละลายจำได้ว่าตอนที่เราทำ น้ำกะทิลอดช่องเนาะ เราก็คั้นกะทิเสร็จเราก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปแล้วเราก็คนคนคน คนคนคนในน้ำกะทิจนมันละลายเนาะ เคยกินไหมอ่ะน้ำกะทิลอดช่องไทยอ่ะ อันนี้มันเป็นน้ำตาลมะพร้าว แต่ว่าถ้าน้ำตาลปี๊บปลอมอ่ะมันก็เป็นน้ำตาลทรายแหละไปเชื่อมแล้วก็ใส่สี เพราะมันจะถูกกว่า แต่ถ้าน้ำตาลมะพร้าวอ่ะมันจะหอม เพราะว่าเขาเอาน้ำมะพร้าวอ่ะมาเคี่ยวเป็นน้ำตาลไง อันนี้เดี๋ยวนะเอาอุ่นร้อนๆแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวกินได้ ทำความสะอาดแล้วเนี่ย เครียดเลยเมื่อกี้ขึ้นไปเราเครียดมากเพิ่งซื้อมาใหม่ก็เกิดเหตุการณ์เลย เครียดมากเลย ประหยัดไงไม่ค่อยมีเงินอันเก่าเราใช้เครื่องหนึ่งตั้ง 9,000 กว่าบาทอันนี้ซื้อแบบเครื่องแบบ24 ลิตร แต่อันเก่าเราอ่ะ40 ลิตร เครื่อง 9,000 ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินก็เลยซื้อประหยัดประหยัดไงซื้อแบบ 2,500 มาใช้ว่าถ้าเสียก็โยนทิ้งก็ซื้อใหม่ แต่ปรากฏว่าเครื่องมาแม่งเล็กนิดเดียว ใช้ตะกล้องไปซื้อแหละมันขับมอเตอร์ไซค์ซื้อแล้วขนมาให้ โอนเงินไปให้มันแหละ 3,000 แล้วก็ search หาใน Google แล้วก็ส่งไปให้มันดูทางไลน์มันจะได้ซื้อง่ายไง ไม่มีเงินก็ใช้ของถูกหน่อย เพราะว่าถ้าเราซื้ออันนั้นมันซื้อได้ตั้ง4 เครื่องเนาะ ซื้อแพงๆแม่งก็เสียเหมือนกัน ก็เลยซื้อถูกๆแล้วใช้แล้วโยนทิ้ง ยังไม่รู้เลยซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้ไงก็เพียงแต่อันนี้เอามาใช้แก้ขัดก่อนไงจะมาอุ่นอาหารกินไง แต่ว่าเชฟผงทองเขาบอกให้แม่เช็ดทำความสะอาดมันจะหายยังไม่ได้เช็ดตอนเช้าเสียบปลั๊กแล้วมันมีควันขึ้นแล้วเราก็เลยโทรไปเรียกตากล้องซื้อใหม่เลย เดี๋ยวต้องลองไปเช็ดดูว่าหายหรือเปล่า ตากล้องมันเคยพูดมันบอกว่าแม่ครับ ไมโครเวฟที่บ้านผมมันพังแม่มีไมโครเวฟให้ผมไหมที่แบบไม่ใช้แล้ว มันบอกมันเอาไว้อุ่นกับข้าวกิน เนี่ยแม่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแต่ว่ามันยังไม่ละลายนะเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นก้อนๆอยู่เดี๋ยวคนไปคนไป ไม่ค่อยมีเงินไงก็เลยประหยัด เนี่ยแม่คนอย่างเงี้ยอ่ะให้ดู มันยังไม่ละลายนะน้ำตาลปี๊บมันเป็นก้อนๆอยู่เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นก้อนอย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวคนไปก่อน มันยังไม่ได้เอาไปเพราะว่ามันขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วฝนมันตกมันบอกเดี๋ยวไว้รถใหญ่มาแล้วก็ค่อยมาขน มันขับมอเตอร์ไซค์ รถแม่กระจกหน้าแตกไปซ่อมอยู่ เรามีประกันชั้นหนึ่งไง หลายอาทิตย์แต่กว่าจะเสร็จอ่ะ แล้วก็จะซื้อรถใหม่ใช่ไหม วันอาทิตย์เนี่ยขับไปดูที่เบนซ์ BKK บางนาเขาบอกเป็นเบนซ์เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลก BKK บางนา เขาขายรถใหม่แหละแล้วเราก็ไปถามเขาว่ามีมือสองไหมมีอยู่คันหนึ่ง S580e เป็นสีแบบ บอลเทาอ่ะ แบบรถป้ายแดงเลยเพิ่งขับไปได้ 1,200 กิโลอ่ะ เขาขาย60,000ไอ้6 ล้าน ขาย6,400,000แล้วแม่ต่อเขา5 ล้านเขาบอกว่าไม่ได้ เขาบอกไปถามผู้บริหารให้หน่อย แม่ก็ให้ไลน์เขาบอกถ้าได้ก็ติดต่อมา ถ้า5 ล้านได้เอาเพราะว่ารถใหม่เลยเพิ่งจะวิ่งไปแค่ 1,200 กิโลแล้วเราจะไปติดเป็นรถป้ายแดงเลยแหละ แล้วเราก็จะไป จดทะเบียนเมื่อไหร่ก็ได้ รถป้ายแดงเลยรุ่นใหม่ล่าสุดเลย S580e รถเบนซ์น่ะ โดนก้อนหินไง ขับไปอ่ะแล้วอีรถบรรทุกไง ที่มันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ ก้อนหินน่ะมันกระเด็นมาหน้ากระจกเราฉันกำลังยื่นทุเรียนให้ตากล้องกินเลย ขับรถที่จะไปจันทบุรีไงแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันไง แล้วฉันก็บอกตากล้องบอกอ่ะทุเรียนเนี่ยดานายแดงหน้าเขาซื้อมาให้แม่ใช่ไหมเลยบอกตากล้องบอกอ่ะเหลืออยู่3 เม็ดมึงเอาไปกินแม่ไม่กินเพราะกินแล้วแม่ไม่สบาย กินทุเรียนแล้วแม่ไม่สบายมันร้อนในไง แล้วมันก็เลยกินแก้หิวไปก่อนไง กำลังเอื้อมให้มันกินกำลังคำมือหนึ่งขับมือหนึ่งกินอย่างนี้นะแม่ง ไอ้นั่นน่ะ เสียงดังปั้งตกใจเลยอ้าวกระจกกูแตก อ๋อเนี่ยเชฟผงทองเขาสอนแม่แบบตรงแผงด้านข้างเป็นตัวส่งคลื่น ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ได้แต่ส่วนมากเศษอาหารความชื้นไปโดนลองเช็ดออกให้แห้งก็หายครับ มันมีกลิ่นเหม็นไหม้อ่ะมันไหม้ลงมาถึงข้างล่างอ่ะเซฟ เครื่องมันเหม็นไหม้มีควันคุ้งขึ้นมาเลยอ่ะ แม่ก็เลยหยุดใช้กลัวไฟไหม้บ้านไง เราอยู่คนเดียวด้วยเดี๋ยวเราจะทำจะแบบดับไฟเองไม่ทันไง <sighs> ยังไม่ละลายน้ำตาลปี๊บ อ๋อ เรามีประกันไม่เป็นไรให้ประกันเข้าไปจัดการ เอาผิดอะไรมันขับข้างหน้ามันขับหนีไปแล้ว หินมันกระเด็นมาโดนกระจก ก็เลยไม่มีรถใช้ แล้วใช้รถของไอ้ตะก้องอ่ะรถมันอ่ะ30 ปีพระเจ้าเหา มันซื้อมาถูกๆไม่กี่หมื่น แล้วก็เหมือนกับน้ำมันท่อน้ำมัน มันรั่วเข้ามาในรถโอ้โหนั่งไปแล้วเวียนหัวไม่สบายทรมานมากรถมันอ่ะ เหม็นน้ำมันเหม็นมากขึ้นไปนั่งก็เหม็นมาก แม่บอกมันบอกให้ไปซื้อรถไฟฟ้าแบบถูกๆคันหนึ่ง300,000ใช้เลย เมื่อวานแม่เติมน้ำมันให้แม่ไป 2,500 นะเบนซินเนี่ยโคตรแพงเลย 2,500 ยังไม่เต็มถังนะ เบนซ์พระเจ้าหาวของตะก้องอะ รถมันเก่ามากแล้วน้ำมันมันรั่วเข้ามาในรถไง ถังน้ำมันไง แล้วเรานั่งไปอ่ะโอ้โหแม่ง เหม็นกลิ่นน้ำมันจะตายให้ได้แล้วก็นั่งนั่งไปก็มีกลิ่นเหม็นส้วม เหมือนกับกลิ่นท่อกลิ่นคลองเน่าๆอ่ะมันเข้ามาในรถ นั่งแล้วทรมานร่างกาย รถไฟฟ้ากลัวรู้ป่ะ ซื้อมาแล้วกลัวว่าอะไรรู้ป่ะวันนั้นน่ะดูคลิปในต่อเนาะ แม่งเขาแบตเตอรี่ระเบิด รถไฟฟ้าแบตเตอรี่มันระเบิด กลัวไง แต่ว่าพอเติมน้ำมันแพงๆแม่งก็โอ้โหไม่ไหวเว้ย แล้วรถเสียบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ไหว แต่ก็มาแม่พรุ่งนี้ผมต้องเอารถมารับแม่ผมต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง900แม่ก็เลยโมโหแม่บอกงั้นมึงก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวกูจะไปไหนนั่งแท็กซี่ไปก็ได้ มันบอกแม่ผมขอเบิกล่วงหน้า ของวันอาทิตย์ก่อนได้ไหมผมไม่พอผมจะไปเติมน้ำมันเครื่องก็900นะ ประตูน้ำอ่ะตอนกลางวันอ่ะที่ตากล้องเอาไมโครเวฟมาตอนนั้นบ่ายโมงอ่ะ ฟ้ามืดเลยแต่แม่งตกแค่ถนนเปียก ไม่ได้ตกหนักไงตกแบบแค่ถนนเปียกอ่ะ นี่ไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเราคนไปคนมาแต่ว่าไปอุ่นแล้วมันจะไม่อร่อยนะ แปลกมากน้ำกะทิทุเรียนอ่ะพอเราไปอุ่นนะ มันไม่อร่อยเว้ยมันไม่หอม เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ นี่เห็นแล้วป่ะ ที่แม่เอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเมื่อกี้ คนคนคนให้มันละลายไง น้ำทุเรียนไง น้ำกะทิทุเรียน เขาบอกเอาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไปใส่ตู้เย็นก็เป็นไอติมทุเรียนเลยไง ทำเป็นไอติมทุเรียน เดี๋ยวตักใส่ถุงจะไม่ตักถุงใหญ่จะตักถุงเล็กๆเพราะว่าไมโครเวฟอันนี้ลูกมันเล็กนะถุงใหญ่ๆมันใส่ไม่พ้นไมโครเวฟ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยละลายแล้วนะน้ำตาลปี๊บอะ ละลายแล้วเมื่อกี้นี้แม่เห็นเป็นก้อนๆตอนนี้ละลายแล้วมันไม่มีละ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วปะไม่มีละ เราก็ เนี่ยแล้วเราก็ ตักใส่ถุงใช่ไหมคุณผู้ชม ตักใส่ถุงแล้วเราก็ อย่าตักเยอะ มันถุงมันใหญ่แล้วมันเข้าเตาไมโครเวฟไม่พ้นไง ตักถุงเล็กๆแล้วแบบว่าพอมันละลายเราก็มากินเป็นไอติมทุเรียนไง เนี่ยคุณผู้ชม ประหยัดไง กินเป็นไอติมทุเรียน ทำเป็นไอติมทุเรียน นี่เมื่อกี้นี้เจอน้ำตาลปี๊บที่มันยังไม่ละลาย เนี่ยคุณผู้ชม ตักถุงแค่นี้พอ วันนั้นน่ะแม่ไปตักแบบหมดถุงเดียวใหญ่ๆเลยไง แล้วก็เสร็จแล้วพอเราเอามาอุ่นน่ะมันใหญ่ไป แล้วเราก็แบบไม่ได้ไปยืนรอลงมาข้างล่างมาเฝ้าร้านพอครึ่งชั่วโมงขึ้นไปแม่งแตก ถุงแตกพุ่งเต็มไมโครเวฟน้ำกะทิหกเลอะเทอะไปหมด เนี่ยเราแค่นี้พอแล้วเราก็มากินทีละถุง เอามากินทีละถุงไง แล้วแป๊บเดียวมันก็ละลายพอถุงใหญ่อะมันละลายยากคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าเราจะกินเป็นแบบใส่ข้าวเหนียวกินเราก็เอาถุงเล็กๆเนี่ยอุ่นไง เพราะวันนั้นพลาดไปเทเป็นถุงใหญ่ถุงเดียวไงคุณผู้ชม เนี่ยแค่นี้พอแล้วเราก็ เป็นไอติมทุเรียนแล้วเราก็มากินแค่ถุงหนึ่ง กำลังดีเลย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย กำลังดีเลย เอามากินทีละถุง ที่เราต้องซ้อนอะไรรู้ป่ะเพราะมันชอบแตกเวลามันเป็นน้ำแข็งอ่ะมันชอบแตกคุณผู้ชม ใส่น้ำตาลมะพร้าวน่าจะอร่อยกว่าน้ำตาลทราย นะ คุณผู้ชมเนี่ย ไม่เอาแล้วถุงใหญ่ๆถุงเดียว มันทำให้แบบ เกิดความเสียหายไงเนี่ยแล้วมันเป็นไอติมทุเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็กินแค่เนี้ย กินเป็นไอติมทุเรียนไปเลยแช่ช่องฟรีซ เพราะเราใส่ถุงใหญ่ไปแล้วก็ กว่ามันจะละลายมันเสียเวลาแล้วก็เอามาก็กินไม่หมดอย่างเงี้ยกำลังดี เนี่ยถุงหนึ่งแค่เนี้ยเป็นไอติมทุเรียน เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย <laughs> ที่มันในไมโครเวฟมันแตกเพราะมันเต็มถุงล้นไง เราก็คิดว่าอุ้ย เอาเทเป็นถุงเดียวชิบหาย แค่นี้พอแล้วก็ออกมากินทีละถุง จะใส่ข้าวเหนียวกินก็อุ่นอันนี้ให้ร้อนแล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ เนี่ยคุณผู้ชมแค่นี้พอ ละลายเลยเว้ยน้ำตาลปี๊บละลาย น้ำตาลปี๊บละลาย <laughs> ก็เรียกแปรรูปทุเรียนไง เพราะทุเรียนมันแพงมันเสียดายตังค์คุณผู้ชม ที่ใส่ตรงนี้เยอะแยะ นี่ข้างนอกท้องฟ้ามันมืดมืดครึมๆเนี่ย แต่มันไม่มีฝนไง ครึ้มก็จริงแต่มันไม่มีฝนคุณผู้ชม เนี่ยวันนั้นที่แม่ กินเหลือหอมอร่อยที่ว่าน้ำกะทิอบควันเทียน แม่งมันไหลทิ้งหมดเลยเสียดายแม่อร่อยแล้วเมื่อกี้ไม่มีความหอมนะ อันนี้น้ำกะทิอบควันเทียนที่แม่กินเมื่อวันศุกร์ยังหอมอร่อยอยู่กินเหลือในแก้ว เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย หอมอร่อย หอมอร่อยอยู่ เมื่อกี้ที่มันไป ให้ละลายไง ละลายน้ำแข็งแม่งพุ่งหายไปหมด ความหอมหายหมดไม่เหลือเลย เออ เครียดเลย